ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าอันสดใส อุ้ย มื้อนี้แดดออกค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็จะเปิดร้านกันอีกเหมือนเคยเนาะ เพราะว่าเบลก็จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงนี้จนกว่าเด็กๆ จะไปเรียนซัมเมอร์นะ ถ้าเด็กๆ ไปเรียนซัมเมอร์ เขาได้ขึ้นรถรับส่งนะคะ ทั้งพี่อดินกับน้องอนนาเนาะ ก็รถรับส่งก็จะมารับแล้วก็ไปมาส่งที่บ้านด้วย เราก็จะได้ไม่ต้องตีรถกลับไปกลับมาเพื่อที่จะได้ไปรับลูกนะคะ เราก็จะได้ขายของแบบเต็มที่เนาะ คือเราก็ทำกับข้าวรอลูก เตรียมอาหงอาหารหรือว่าผลหมากรากไม้เอาไว้ให้ลูกแค่นั้นเอง ช่วงเช้าๆ นะคะ ทุกคนค่ะ ตื่นขึ้นมาเบลก็จะเก็บกวาดบ้านไปซะก่อนเนาะ ลมพัดมาเมื่อคืนนี้แบบฝนตกใช่ไหม ช่วงเย็นๆ น่ะ ลมพัดใบไม้แห้งน่ะปลิวมาเต็มบ้านเลยทุกคน เบลก็เก็บกวาดรอบบ้านเนาะ หญ้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยขึ้นเยอะมากทุกคนค่ะ เราก็จะได้ดายหญ้ากันแล้วแหละเบลว่า เพราะว่าถ้ามันปล่อยให้มันเยอะกว่านี้ ยาวกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวฝนตกมาบ่อยๆ เดี๋ยวแบบรวยหลายมันจะมาหาเรานะ เราก็กลัวอยู่นะทุกคน เพราะว่าเบลก็ปลูกผักไว้รอบบ้านเลยไง มันก็มีทั้งสีเขียวสีอะไร บางทีมองไม่เห็นเนาะ ก็กลัว เบลก็จะมาทำความสะอาดด้วยนะคะ แต่ว่าวันอาทิตย์เดี๋ยวเบลก็จะขายของอย่างเดียวเนาะทุกคน ดูใบไม้ดิ ต้นไม้โดนฝนเขียวขจีรอบบ้านเลยทุกคนค่ะ แล้วเบลก็จะได้จัดแจงไอ้ข้างๆ บ้านอยู่หรอกทุกคน เพราะฝนเริ่มตกแล้ว ถึงจะเป็นหน้าแล้งก็เถอะ ฝนตกแล้วมันสาดไปสาดมาเนาะ เราก็ต้องเก็บกวาดออกให้มันเรียบร้อยมิดชิด เวลาที่ฝนมามันจะได้ไม่พัดเข้ามาโดนสิ่งของเราที่เราวางไว้ข้างนอกไงทุกคน ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันดีหมดแหละ เพราะว่ามันอากาศดี แล้วก็เอาอะไรวางไว้ตรงไหนก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะ แต่ช่วงหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ย โอ้ย วิ่งเก็บกันเป็นชุลมุนเลยล่ะทุกคน แล้วหลังคาด้านบนของศาลาอยู่ตรงเนี้ย มันก็กระพือกระพือนะทุกคน เบลต้องหาคนมาช่วยจับแล้วแหละ เพราะว่าเบลมัดไว้ตอนนั้นนะไม่อยู่เนาะ พอลมพัดมาเมื่อวานเนี่ยแบบกระพือกระพือแรงมากเลย เบลก็รีบพาลูกอะเข้าบ้านเลยนะทุกคน นั่งอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ ออกมาข้างนอกบ่ได้ กลัวแบบสังกะสีมันพัดมาทุกคน เมื่อวานก็ขายของกันแบบว่าอุลมุนชุลมุนกันเนาะ มันก็แบบว่าเปิดร้านใหม่ๆ มันก็เดินไปเดินมาหยิบนู่นหยิบนี่ ลืมนู่นลืมนี่อยู่ตลอดเวลาเนาะทุกคน ย่างจนเมื่อยพุ้นละค่ะ เด็กๆ เขาก็โอเคนะ เล่นอยู่ในบ้านเนาะ วันนี้ช่วงบ่ายๆ เนาะ เบลก็นี่แหละ ช่วงเช้าเบลก็ไปส่งของเรียบร้อยนะคะ ไปซื้อเนยแล้วก็มีไข่มาด้วยเนาะ เพราะว่าเบลซื้อเครื่องทำไข่ม้วนน่ะมาแล้วใช่ไหม แต่วันแรกที่เบลซื้อมา แต่ว่า ไม่ได้เอาขึ้นเพราะลืมซื้อไข่ วันนี้ก็จัดเต็มมาเลยค่ะ มีทั้งลูกชิ้นไข่ม้วน แล้วก็จะมีขนมด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเลย เบลไม่ได้เปิดคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันไอ้นั่นมันเยอะอะทุกคน พวกเว็บพวกอะไรมันเยอะ มันเข้ามาเยอะ แล้วเราต้องปิดเมนต์ไว้ก่อน ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะปลิวเนาะ เบลก็เลยต้องปิดไว้ก่อน ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่แบบไม่ได้เม้นต์นะคะ เดี๋ยวเบลจะลงรูปให้ เราไปเม้นต์ในนั้นกัน ไม่เป็นไรเนาะ ใครอยากติชมอันไหนก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปได้เลยนะคะ ส่วนคลิปมันก็จะถ้ายังไม่หายไปเบลก็จะต้องปิดไว้ก่อนนะ ชั่วคราวนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันหลายอย่างทุกคนเวลาทำอะไรเงี้ยมันมีความเสี่ยงไปทั้งหมดเลย งานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาตักเตือนกันเยอะมากๆเลย เบลเองก็บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เห็นพี่ๆเข้ามาตักเตือนเบลก็รีบปิดไว้เลยเนาะ มันก็โอ้ยก็เกินไปเนาะ บางทีเราก็หาเช้ากินค่ำเนาะ ก็จักสิมายากนำฉันเฮ็ดหยังก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ เบลให้พี่เตยซื้อน้ำแข็งไว้ให้ตั้งแต่เช้านะคะ ก็ฝากไว้ที่บ้านพี่เตย ช่วงบ่ายๆเบลก็จะมาเปิดร้าน เบลก็จะเอาน้ำแข็งมาใส่ตู้แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่กล่องโฟมไว้ด้วยเพื่อที่จะแช่ผัก ผักที่เบลเอามาใส่ในลูกชิ้นก็จะมีกะหล่ำแล้วก็แตงกวาแช่เย็นๆนะทุกคน อุ้ยแช่เย็นๆกรอบๆดีขึ้นอย่างนี้เด้อ จัดไปจัดมาก็จัดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เบลรู้สึกว่าปลาร้าของเราขายไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ แล้วก็มันก็ค่อนข้างร้อนเนาะทุกคน เบลก็เลยเอาไว้ในตู้เย็นไม่ได้เอามาขายนะคะ เอาแค่มะขามกวนมาวางขาย แล้วก็จะมีเครื่องทำไข่ม้วน แล้วก็มีลูกชิ้น เตาแก๊สเพื่อที่จะเอามาไว้ทอดลูกชิ้นนะทุกคน ก็จัดร้านอยู่หน้าบ้านเนาะ วันนี้ก็เอาผ้าเอาอะไรมาบังแดดบังอะไรให้มันเรียบร้อยนะ วันนี้ก็รู้สึกว่าดีกว่าเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานค่อนข้างที่จะแบบว่าชุลมุนสักนิดหนึ่งนะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นอันเฮ็ด <laughs> มันลืมไปเบิดทุกอย่างเนาะ วันนี้ก็เริ่มแบบว่าคิดเข้าที่เข้าทางว่าอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องอยู่ตรงนั้นนะทุกคน เบลก็เอาร่มมากางไว้ด้านบนด้วย เพื่อที่จะลูกค้าเวลาที่เขามาเนี่ย ด้านหน้ามันก็จะได้ไม่ร้อนไงทุกคนนะ แล้วย้ายจากที่ว่าเบลเอาตู้แช่น้ำแข็งเนี่ยมาไว้ฝั่งทางที่เบลเอาไว้มะขามกวน เอามาไว้ฝั่งนี้แทน เพราะว่าแดดมันส่องน้ำแข็งละลายเร็วมากๆ ก็เลยเอามาไว้ฝั่งนี้แทนนะคะ ก็เอาไข่ม้วนมาตั้งไว้ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวจะได้หาแบบว่ามันจะเป็นเหมือนกระดาษ A4 อะทุกคน ปริ้นให้มันเป็นแบบเอามาห้อยนะว่าอันนี้มีไข่ม้วนนะ มีขนมนะ อะไรแบบนี้ มันก็จะเด็กๆเขาก็จะได้มองเห็นไงทุกคน ใกล้จะปิดเทอมแล้วเนาะ ช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กๆก็จะเยอะนะทุกคน เบลก็คงจะได้ขายทุกวัน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ เบลก็อยากจะเปิดร้านแล้วก็ช่วงบ่ายใช่ไหม เบลก็อยากจะปิดร้านถึงแบบมืดๆเลย คิดว่าจะได้ปิดไหมทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าแดดแดดร่มๆแบบนี้กลัวว่าฝนมันจะตกเนาะ เวลาที่ฝนตกมาเนี่ยลมมันก็จะพัดนะ ถ้าเบลไม่ขายของเชื่อไหมฝนจะไม่ตกเลย แต่ถ้าเบลขายของเมื่อไหร่ปุ๊บฝนจะตกทันที ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แล้วก็ฟ้าดินชอบเล่นตลกกับเราเสมอ โอ้ ก็รู้อยู่ดอกว่าเฮาเป็นคนมีกรรม แต่ว่าก็อย่าเคาะหัวกันคักหลาย เห็นว่าก็ได้เนาะ อันนี้บ่นให้ฟ้าให้ฝนนะทุกคน <laughs> เขาก็แบบธรรมดาแหละทุกคน มันช่วงแบบว่าพายุเข้า มันก็จะมีฝนแน่ มีแดดแน่ ตอนกลางวันนี่ก็คือร้อนมากๆ แต่พอตกเย็นๆมาก็คือฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน เบลจัดร้านเป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะเสร็จนะทุกคน ตั้งร่มตั้งอะไรไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเอาของเอาอะไรมาตั้งเนี่ย กว่าจะแบบว่าลืมนู่นลืมนี่ไหมอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็ขนของขึ้นรถซาเล้งด้วยนะ แบบเอาถอยรถซาเล้งไปใส่แล้วก็ขนของมา แล้วก็ขับรถมาไว้ที่หน้าบ้าน แล้วก็ขนทีละน้อยเนาะ กะซั้นมันสิเมื่อย กะซั้นย่างไปย่างมากะ โอ้ย เมื่อยเติบหนึ่งอยู่เด้ค่ะ เปิดร้านเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็เดินไปดูเด็กๆสักหน่อยว่า ประมาณบ่าย 2 แล้วนอนกันหรือยังนะคะ เข้าไปก็ยังบ่ทันนอนอยู่ ยังหยอกกันเสยอยู่ค่ะทุกคนค่ะ
ไหนนะ อดีน นี่หันหน้ามา Good night. นอน นั่นแหละ ห้องแอร์เย็นไหม เย็นจนหนาว นอนได้แล้ว โอเค นอนเลย นอนเลย อย่าดิ้นไปดิ้นมา หลับตา ไหนหลับตาสิ หลับดีๆ หลับตา ห่มผ้าดีๆ นอน
ส่งเด็กๆเข้านอนเรียบร้อยก็มาเก็บแตงกวาสักหน่อยค่ะทุกคนค่ะ แตงกวาของเฮา เฮาก็เก็บอยู่นี่ละ ไม่ได้ไปเอามาจากไหนเลยทุกคน <laughs> เบลก็เก็บอยู่นี่ละ เอาเล็กๆน้อยๆแบบสี่ห้าลูกเนาะ เอาไปใส่ตะกร้าไว้ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้แบบว่ามีคนรู้จักมากมายเนาะ มันก็เลยเป็นแบบว่าเก็บเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะ ถ้าแบบมีคนรู้จักเยอะๆ วันหนึ่งได้ขายเยอะๆอย่างเงี้ย บางทีที่เราปลูกมันก็อาจจะไม่ทัน เราก็ต้องได้ไปซื้อที่ตลาดมาด้วยเนาะ เบลก็จะเก็บแตงกวาที่บ้านเราเอาไปกินด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในตะกร้าไว้พร้อมนะคะ เก็บออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยทุกคน ดกแฮง ต้นน้อยๆหนึ่งดกดกค่ะทุกคน แล้วแตงอันเนี้ยเกิดไวมากๆ แล้วมันแบบว่าออกหวานๆพร้อมเด้อค่ะทุกคน ไส้มันจะหวานๆมากๆเลย จิ้มกับน้ำพริกนี่ โอ้ย กินกับลูกชิ้นนี่แซ่บมากเลยเด้อ หน่วยเล็กๆน้อยๆนะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาที่หน้าร้านของเราเนาะ หน้าร้านก็บ่มีหยังดอกค่ะทุกคนค่ะ เบลก็ไม่ค่อยได้ฟิกเรื่องแบบว่ายืนเฝ้าสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่เบลไปไหน เบลก็เอากระปุกตังไปด้วย แล้วก็ถือ iPad ไปด้วย แต่ไม่ได้ไปอยู่หลังบ้านนานนะ ไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็เดินออกมา เบลเปิดร้านมานะทุกคน เบลเริ่มขายตั้งร้านเรียบร้อยเนาะ ก็มีลูกค้าสองสามคนแล้วเนาะมาซื้อ พอเขาเห็นเราตั้งร้านอยู่เนี่ย เวลาคนขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็จอดกันอยู่นะ แล้วร่มเบล เบลก็เลือกเป็นสีขาวเนาะทุกคน สะดุดตามาแต่ไกลพุ้นละ นะ เพราะว่าสีขาวก็คือถ้าโดนไปมันก็สิดำแม่นบ่แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังขาวอยู่ มันก็เป็นผ้าใบที่แบบสามารถซักล้างได้เลยทุกคนมันถอดออกได้ ตอนที่ว่าเบลกางเบลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแยกผ้าใบมาต่างหากเนาะเบลรู้สึกว่าสีขาวมันก็สวยมองแล้วมันสะอาดตาดีเนาะทุกคนมันดูแบบกิ๊บเก๋นะสีขาวมันดูแบบมินิมอลมินิใจนะ <laughs> ยืนไปสักพักก็มีคนมาซื้อไข่ม้วนนั่นแล้วค่ะทุกคนใครเอ่ยก็เป็นหลานเบลนั่นเอง <laughs> นะธุรกิจครอบครัวช่วยๆกันนะคะเฮาซื้อเพิ่นเพิ่นซื้อเฮา <laughs> เลิศบ่
ใส่บูทมาทำไม น้องเด้ ปิดแอร์ไหมล่ะ
ยังไม่ปิด
ไปปิ้นมาเยี่ยม
หนูแค่มาหาหมอมา
คือพ่อนอน
หนูนอนไม่หลับ
เอานั่งนั่งใส่ กินไหมเนี่ยไข่ม้วน
ไข่อะไรอ่ะ
ไข่ที่มันจะชี้ออกมาอย่างนี้
หนูไม่รู้จัก
ฮะ
หนูไม่รู้จัก
ซีฟู้ดใส่ซอสด้วยเอาไหม
เอามันลงมาด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็นั่นไงไข่ม้วน
ไข่ม้วน
เดี๋ยวรอดูมันจะเด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมาเลย
ยายไปไหน
ยายไม่อยู่มั้ง
เลาะอย่างเดียวยายก็
ยายไปขายผัก ยายไปขายผัก อันนี้โต๊ะแม่เหรอคะ เอาเก้าอี้แม่ไม่ได้ออกมาเหรอ
ยัง
มันขึ้นมาไหมอ่ะ
ไม่ มันก็กำลังทำงานอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ทำงาน
รอกันนะ แม่
พี่เอาอะไร
เอาไข่ม้วนครับ
กี่บาท
20ครับ
เอามา
เอาไปครับ ขอบคุณครับ
พูดดีๆ ไม่ใช่พูดเอามา มันสิพังดอกอดิน
น้ำมันมันจะโดนน้อง พี่เบลขายได้ยังอ่ะ
ได้อยู่ นิดหน่อย
ยังเลย
เขาเห็นร้านพี่เบลด้วยเหรอ
เป็น
กุ้งกุ้ง
ดูดิตอนเย็นมันจะไอ้นี่อีกไหม มันจะไอ้นี่อีกไหม
ตอนเย็นฝนตก
มันขึ้นมาไหมยิ้ม
วันนี้ฝนตก ไม่เมื่อวานเหรอ เมื่อวานเหรอ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ไม่ขายเลยสิมันแพง
ไม่ได้ทำนานแล้วอ่ะ
ไม่ได้
พี่ก็ไม่ได้ทำงานแล้ว
แต่ตอนเครื่องของแม่เตงไม่พังกินทั้งวัน
เออนี่ไงมันก็เดือด กินทั้งวันเลยเหรอ
ใช่มันอร่อย มันกรอบๆหนูปล่อยให้มันกรอบ
ไม่มี ขายแค่วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันพุธ
อะไรนี่ แม่งถึงน้ำมันเหลียวอดิน โอ้ยเอาน้ำมันข้างหัวจากของบาทที่นี่ เอานั่งลุกนั่งลุกก่อน อย่าไปบายไหม นั่งลงอย่าอ่อนอัว กินไหมแตงอ่ะ เอาบ่ยิ้มเอาไหม แตงพี่นะนี่
แตงโม
นี่ไงมันเดือดอยู่
แตงโมแตงโมแตงโม
นั่งลง
แตงกวา แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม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 ลูกจะตาย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมายิ้มมันเดือดอยู่
อยู่ไหน
เดี๋ยวเด้อ เผาก่อน แป๊บนึง
ก็มีลูกค้ามาซื้อของดีอยู่นะทุกคน ยิ่งตอนประมาณแบบว่า 4 โมงเงี้ย เกือบจะ 4 โมง บ่าย 3 เกือบจะ 4 โมง คนแบบเข้ามาซื้อเยอะ ใครเห็นเขาก็จอดใช่ไหม เราก็ได้ขายดีอยู่นะ แต่ว่าพอขายไปขายมาเนาะทุกคน โอ้ย ฝนเทลงมา แล้วลมก็พัดแรงมาก ลูกค้าหนีเบิดเลยจ้า เบลก็ได้หอบข้าวหอบของ รีบวิ่งเข้ามาเก็บในบ้าน หัวเบลเปียกหมด ฝนก็ตกห้ำหัวค่ะ <laughs> เก็บคักเก็บแน่ พอเก็บของเสร็จแล้วปุ๊บ ฝนไม่ตกค่ะ นั่นแหละ หยุดทันทีนะ เล่นตลกกับเบลไหมล่ะ แต่ว่าสักพักหนึ่งนางก็ตกแบบว่าแรงมากๆ เนาะ เบลก็เลย อ่ะ เอาเก็บร้านก็เก็บเนาะ เซาขายก็เซาขาย บ่ขายก็ได้ เบลว่า <laughs> เอา บ่ขายก็บ่ขาย เบลก็เลยมาเก็บร้าน แล้วก็ทำความสะอาดเก็บของให้มันเข้าที่เนาะทุกคน แล้วก็จะมาล้างจงล้างจาน พาลูกไปอาบน้ำ แล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกกินดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาสิขายต่อ เฮาเอาร่มไปกางต่อก็สิ โอ้ยเนาะ บ่ได้พักผ่อนพอดีล่ะค่ะ แล้วก็ฝนมันก็จะเทลงมาอีก ถ้าเบลเอาร่มไปกางอีกนะ เบลคิดว่านะ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ ฟ้าฝนนะ บรรยากาศช่วงฝนตกนี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะทุกคน บรรยากาศดีดีค่ะ เป็นตานอนหลับแซ่บแซ่บเนาะ เบลก็จะเก็บร้านทำความสะอาดเนาะ ไอ้พวกของพวกอะไรร่มๆ อะไรเงี้ย เบลก็จะเก็บไว้ใส่กล่องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันไหนที่เราจะต้องล้าง เบลก็จะเอามาล้างเลยเนาะ ก็นี่แหละทุกคน ถ้าเราขายกับข้าวเนาะ ทฤษฎีหลักก็คือเราจะต้องล้างของให้มันเรียบร้อยนะคะ มันเป็นแบบว่า อ่ะ วันถัดมาเราจะได้ขายดีมื้อต่อไปเนาะ เบลก็จะล้างขายของให้มันเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าวันจันทร์เบลไม่ได้ขายหรอกทุกคน เพราะว่าเบลต้องไปรับไปส่งน้องอนาไปโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวมันจะเคิก เพราะน้องอนาเลิกบ่าย 2 บ่าย 3 เบลก็ต้องไปตั้งแต่บ่าย 2 แล้ว นั่นแหละ ก็เลยบ่ได้ขายนะคะ ก็สิขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไปก่อน วันช่วงปิดเทอมเฮาก็จั่งลุยกันใหม่นะคะ เบลว่าขายอยู่หน้าบ้านก็ถือว่าขายดีนะทุกคนนะ ถ้ายังแบบอันนี้ยังไม่ได้คิดแบบว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะ ที่สิ่งที่เราซื้อมาใช่ไหม เราก็ไม่ได้ซื้อทุกวันนะทุกคน เฮาก็บ่ได้ซื้อทุกมื้อเลยนะคะ เราก็ซื้อเป็นบางอย่างแบบน้ำแข็งเนี่ย เราซื้อทุกวันใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราขายนะ แต่พวกอย่างอื่นนะมันยังไม่หมดเราก็ไม่ได้ซื้อไงทุกคน เพราะว่าเราก็แบ่งใช้เนาะ เราไม่ได้เอาออกมาทั้งหมด นั่นแหละ เบลก็เลยรู้สึกว่าวันแรกที่เราขายเราก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะ วันนี้ก็ได้เหมือนกันค่าแรงขั้นต่ำ แต่ว่าเราไม่ได้จ่ายค่าที่เลย มันก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ เบลก็ว่ามันก็เลิศอยู่เด้ทุกคนค่ะ เหมือนกับเราไปทำงานเนาะ เบลก็เปิดช่วงบ่ายด้วย เบลไม่ได้เปิดตอนเช้า เบลเปิดบ่ายโมง ก็กว่าจะจัดร้านเสร็จก็แบบปาไปเป็นชั่วโมงเลยเนาะ มันก็เทื่อสิได้ขายไปเวลา ถือว่าก็โอเคอยู่นะทุกคน แต่เบลคิดว่ามันก็ไม่ได้อย่างนี้ทุกวันหรอก คือเราจะมามุ่งหวังว่ามันจะได้แบบนี้ทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆเด้อ ไม่ได้แบบมาอวดมาอ้างนะคะ ว่ามันได้อย่างนี้อย่างนั้น คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะว่า อ่ะ แบบมันได้ประมาณนี้แหละ อยู่หน้าบ้านเราก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเราขายอยู่แค่นี้มันก็คือได้แค่นี้ ถ้ามันมีมาเพิ่มหรืออันนู้นอันนี้มาเพิ่มมันอาจจะได้เยอะไปกว่านี้นะคะ ก็สำหรับเบลนะ ตัวเบลนะ ค่าแรงขั้นต่ำสำหรับเบลก็เลิศแล้วแหละทุกคน สำหรับเราเนาะ ดูแลลูกไปด้วย แล้วก็ขายของไปด้วยนะคะ อยู่หน้าบ้านวิ่งเข้าวิ่งออกเนาะ เด็กๆก็จะได้เล่นสบายอยู่ในห้องแอร์ มันจะบ่ได้บ่ฮ้อน บ่ได้กระเตงกระเตงกันไปข้างนอกนะคะ พอเราไปเจอค่าที่แพงๆนะ มันก็ทำให้เราคิดหลายอย่างเนาะว่า เออ มันแพงเกินไปเนาะ มันไม่เหมาะกับตัวเรานะคะ แล้วการแข่งขันมันก็สูง แต่ถ้าเราอยู่หน้าบ้านก็คือเอาวัดใจกับลูกค้าไปเลย ถ้าลูกค้าชอบเขาก็จะกลับมา ถ้าลูกค้าบ่มักก็คือเราก็ต้องปรับปรุงตัวเราเองนะคะ วันนี้ก็ล้างของล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เบลก็เก็บบ้านเก็บพวกขยงขยะเอาไปทิ้ง แล้วก็เอาพวกเศษอาหารไปให้ไก่อยู่ที่บ้านป้านะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มาอาบนงอาบน้ำ พาเด็กๆอาบน้ำ กินคงกินข้าว เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ